สวัสดีครับวันนี้จะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีกรกฎประจำเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2564 นะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎ เรียกง่ายๆว่าช่วงของตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 20 กุมภาพันธ์ ถือว่าดีมากแต่หลังจาก 20 กุมภาพันธ์จนถึงสิ้นเดือนต้องระมัดระวังนะครับ ในหลักๆเลยก็คืออันดับแรกที่โดดเด่นเรื่องของความรักนะครับเรียกได้ง่ายๆว่าช่วงนี้ เรื่องของความรักเป็นในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะดีและโอเค เพียงแต่ดี มากจนทำให้บางทีคนที่เลิกไปวนเวียนวนแวะกลับมาขอคืนดีด้วยซ้ำไปซึ่งทำให้บางทีเรากำลังคบคนใหม่คนเก่ามาขอคืนดีมันก็จะมีเรื่องมีราวนะครับก็ต้องค่อยๆวางแผนจัดสรรให้ดีๆรวมไปถึงถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งประสบพบเจอคนรักหรือเพิ่งคบกันช่วงหลังจากวันที่ 20 ระมัดระวังเรื่องของมือที่ 3 เข้ามาพัวพันด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังก่อนแต่ถ้าเกิดช่วงแรกเนี่ย1ถึง20ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีในขณะเดียวกันเจ้าของกิจการอยากจะลงทุนกิจการนะครับอยากจะค้ำประกันใครก็ยังสามารถทำได้ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 20 ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะดีสามารถทำได้แต่ถ้าหลังจากนั้นไปไม่แนะนำนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้บ้าง ในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับหน้าที่การงานนั้นต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า ดวงชะตาถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีได้ทำงานเต็มฝีมือได้แสดงออกเต็มที่ความสามารถจากเดิมที่เคยซ่อนเร้นมารอบนี้แสดงออกเต็มที่ได้รับการยอมรับมากขึ้นได้รับการแสดงฝีมือมากขึ้นมีความสามารถในการโชว์ลีลามากขึ้นยิ่งถ้างานที่ต้องใช้ทักษะด้านฝีไม้ลายมือกับปรากฏเด่นชัดเรียกว่าถ้าเป็นนักกีฬาเขาเรียก MVP เลยถือว่าโดดเด่นมากสำหรับชาวราศีกรกฎตอนนี้เจ้าของกิจการท่านใดถ้าหากว่าจะมอบหมายงานสำคัญให้ผมแนะนำให้มอบหมายงานสำคัญให้กับชาวราศีกรกฎจะทำให้งานออกมา ราบรื่นเรียบร้อยสำเร็จได้นั่นเองนะครับแต่อย่างที่บอกไปพอหลังจากวันที่ 20 ปุ๊บผมบอกได้เลยว่าเรื่องของการเงินการทองชาวราศีกรกฎอาจจะต้องระมัดระวังเพราะจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบ้านการหรือว่าการโยกย้ายที่อยู่อาศัยเช่นต้องดูงานไกลเดินทางต่างจังหวัดบ่อยทำงานหนักมากเวลาพักผ่อนน้อยจึงทำให้เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นได้บ้างเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังรักษาสุขภาพของท่านให้ดีด้วยนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสจะเกิดขึ้นช่วงระยะเวลาสั้นๆถึงแม้จะสั้นก็อย่าได้ประมาทเพราะถ้าหากมันมีเหตุให้ป่วยได้เดี๋ยวงานที่กำลังจะมากำลังจะดีก็กลับกลายเป็นว่าอดโชว์ฝีมือเพราะเราเจ็บไข้ได้ป่วยทำให้ อดการใช้ฝีมือที่เด่นชัดไปเลย ดังนั้นถ้าหากรักษาสุขภาพได้สิ่งดีๆอย่างอื่นก็จะตามมานั่นเองนะครับทีนี้การบริหารจัดการการเงินในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าช่วงของหลังวันที่ 20 ไปอาจจะมีปัญหาบ้าง ดังนั้นคุณก็วางแผนตั้งแต่ต้นเดือนเลยว่าเดี๋ยวช่วงนี้วางแผนการใช้เงินเป็นยังไง เดี๋ยวช่วงเดือนต่อไปวางแผนเป็นยังไง อย่างนี้ผมว่าเป็นการแก้ดวงที่ถูกต้องและเหมาะสมตามหลักความจริงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือบทสรุปของชาวราศี กรกฎในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้ เดี๋ยวหลายคนจะถามอาจารย์ แล้วเดือนมกราล่ะ เดือนมกราเรามีลงให้ในโพสต์แล้วนะครับ ของทาง ที่ท่านได้เห็นรับชมอยู่ทาง YouTube นี้นั่นเองนะครับ ดังนั้น อันนี้ก็คือบทสรุปสั้นๆ ของชาวราศีกรกฎเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ยังไงเสียก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่อาจารย์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ